สวัสดีค่ะ Wiwi63 Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่วิได้ ไม้ด่างมา2กิ่งนะคะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยค่ะ แล้วพี่วิก็ดีใจมาก หัวใจพองโตมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ มอง แล้วก็คิด คือ เราได้มาแค่นี้ค่ะ แต่เราอยากได้ หลายๆต้น เราอยากได้แบบหลายๆต้น จะมีความโลภนิดนึงนะคะว่าเราต้องทำอย่างไร ดู คิด ว่าจะทำยังไงให้ได้เยอะๆ นึกออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย นะคะ ว่าจะทำยังไงให้ได้เยอะๆ อันดับแรกเลย มาค่ะ เราต้องตัดก่อน สวยงามมากนะคะ เราต้องการต้นเยอะๆใช่ไหมคะ เขามีรากอากาศนะคะ แล้วเขาก็จะแตกตามช่วงนี้ ตามตา เพราะฉะนั้นเราต้องการมีเยอะๆ เราก็เลยจะต้องขยายพันธุ์ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ตัดนี่เลย ปึ๊บ 1ต้น 2 3 4 5 กิ่งหนึ่งเราได้5ต้นแล้วนะคะ อันนี้เราน่าจะได้สัก3ต้นพอค่ะ เพราะตรงนี้จะอ่อนไปนิดนึง นะคะ ตัดเลย ไม่รอช้าค่ะ นี่ได้3พี่วิเอาแช่น้ำไปแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีอีกอันนึง มีอีกพันหนึ่ง อันนี้ไม้ด่าง กับอันนี้ ไม่ด่างนะคะ เดี๋ยวจัดการด่างก่อนเลย เพราะช่วงนี้เป็นกระแสอยู่ใช่ไหมคะ ว่าไม้ด่าง ไม่ด่างเอาไว้ก่อนนะ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เอาละค่ะ อันนี้เรามาจัดการกับกระถางเลย เตรียมกระถาง คือเราอยากได้เยอะด้วย เราอยากได้หลายๆต้น แล้วเราก็จะทำยังไงให้มันเป็นพุ่มด้วย ใช่ไหมคะ ก็การเป็นพุ่ม พี่วิใช้ดินเก่านะคะ เป็นดินเก่าผสม เป็นดินผสมกับ กาบมะพร้าวอย่างนี้นะคะ มาค่ะ วิทวนดินให้เขาก่อนนะ เขาต้องการความโปร่งนะคะ ต้อง ให้เข้ากันนิดนึง เดี๋ยวพี่วิจะเอาผสม ดินลงไปอีกหน่อยนะคะ เพราะบางทีมันโปร่งเยอะเกินไป ช่วงนี้เป็นหน้า เข้าหน้าหนาว แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะแห้งค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาดินลงไปอีกนิดนึง ให้เขาอุ้มน้ำนิดนึง เพราะกาบมะพร้าวยังอุ้มน้ำไม่ดีพอนะคะ ขอใช้ดินเก่านะ เพราะดินเก่าเขาจะอุ้มน้ำอยู่ นี่พอ คลุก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  นี่ขอกากมะพร้าวสัก เดี๋ยวถ้ามันเยอะเกินไปเราออกนิดนึง ก็คลุกกากมะพร้าวก่อน แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบด่าง มาค่ะ ไม้ด่างของเรา นี่ใหญ่ไปพี่เวียวออก มาค่ะ นี่เลย เราจะทำให้เขาแตกเยอะๆนะคะ หลายๆต้นเลย สมใจปรารถนาเลยค่ะ เสียบไปเลย เสียบเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ นี่ด่างสวยมากเลยค่ะ อันนี้มันด่างน้อยพี่พี่เอาออก ต้องการด่างเยอะๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ด่างสวยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ต้องหากระถางเล็ก ต้องเอากาบมะพร้าวรองก้นก่อนนะคะ ดินใส่เลย เอาก้นหน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะสำหรับด่างน้อยนะคะ เสียบเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ลืมไป พี่วิจะให้เป็นพุ่ม ให้เขาเป็นพุ่มนะคะ นี่จับอย่างนี้เลย ให้เขาเป็นพุ่ม พุ่ม หรืออันนี้เราอันเล็กเราจะไว้ห้อย เดี๋ยวมาตามนะคะ ว่าเขาจะแตกงามขนาดไหนนะ อันนี้พี่วิอยากได้ดีไซน์แบบว่าวางบนเก้าอี้ วางบนเก้าอี้ให้เขาย้อยลง หรือถ้าย้อยเยอะๆเราก็จะมี ที่ตั้ง ให้เขาพันหลักพันขึ้นนะคะ พลูด่าง อันนี้เป็นพลูด่าง จะเป็นพลูด่างหินอ่อน ราชินีหินอ่อนใช่ไหมคะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นไม้มงคลด้วย เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ไปในตัวด้วย แล้วก็สวยงาม เป็นทั้งไม้ประดับ นะคะ ไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล เนี่ยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ สวยไหมคะ สวยมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ รดน้ำเขานิดนึง ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้ค่ะ จะลดให้เขานิดนึง เรียบร้อยค่ะ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ด่างสวยงามมากนะคะ ต่อไปเป็นไม้ที่ไม่ด่างนะคะ นี้เราจะใช้สำหรับเราไม่ตัดนะคะ อันนี้เราจะใช้พันลงไปเลย นี่เห็นไหมคะ เราจะขดอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อที่ให้เขาแตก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  ใบนี้ไม่สวยเราเอาออกเลย กระถางนี้พี่วิใช้ ใบไม้แห้ง กิ่งใบไม้แห้งรองนะคะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวส่วนหนึ่งนะคะ มะพร้าวหยาบใส่ลงไป นี่รองก้นกระถางนะคะ ใบนี้พี่วิต้องการที่จะใส่หลักลงไป พี่วิต้องการ ใช้อย่างนี้นะคะ ให้เขาพันขึ้นนะคะ ให้หลักพัน มาดินมาค่ะ ใช้ดินเก่านะคะ มาค่ะ เราจะใช้ขวดแบบนี้ทำเป็นเสาพันหลักนะคะ ขวดพลาสติกที่เรา ดื่มน้ำหมดแล้วเราไม่ทิ้งกันนะคะ เรามา DIY ทำ เป็นเสาหลักพัน ต้นพลูด่างของเรานั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ก็มีที่พี่ใช้ตรงนี้ค่ะ ขวด3ใบนะคะ 3ใบ แล้วก็ใช้ปักจีเจาะ รู นะคะ แล้วเราก็ใช้ กาบมะพร้าวแช่น้ำนะคะ ใส่ลงไปเลย จะหยาบมากหยาบน้อยแล้วแต่นะคะ หรือจะเอาปนๆกันไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาใส่ตรงนี้เลยค่ะ พลูด่างของเรานะคะ เราจะทำเสาพันหลักให้เขานะคะ พลูด่างก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ประดับด้วยนะคะ ชื่อเป็นมงคลนะคะ พลูด่างมีหลายสายพันธุ์ พลูด่างมีอยู่3แบบนะคะ พลูด่างธรรมดา มีพลูด่างแบบ ใบเหลือง ใบสีทองใช่ไหมคะ แล้วก็มีพลูด่างราชินีหินอ่อน แล้วก็จะมีพลูด่าง ด่างแบบนี้ค่ะ ด่างแบบนี้ ใบแบบนี้ค่ะ ออกแกมเหลืองนะคะ มีอยู่3แบบ พี่วิทย์จะใส่ดินลงไป อุ๊ย <laughs> ใช้ดินเก่าผสมลงไปอีกนิดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มองเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ เราจะรดแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปข้างใน หรือจะรดแบบนี้ก็ได้